ชาวเหล่าเนื้อสามัคคี บารมีพระสามพี่น้อง ชวนมองทะเลหมอกลังโกกลง รับแสงอรุณยามเช้าทิศตะวันออก แล้วก็ลงมาลงแพเลปลาแวะทำบุญวัดปทุมสาคร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสวนีชูเพ็ง พัฒนาการอำเภอละอุ่นค่ะ ในปีนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอละอุ่น ได้คัดเลือกตำบลละอุ่นเหนือดำเนินกิจกรรม สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะตำบลละอุ่นเหนือนะคะ มีความพร้อมในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะคะ ผู้นำชุมชนในพื้นที่ก็มีความร่วมมือนะคะในในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของอำเภอของตำบลของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในปีนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอละอุ่น ได้คัดเลือกตำบลละอุ่นเหนือนะคะ ในการดำเนินกิจกรรมพัฒนาชุมชนในหลาย ๆ เรื่อง ดังเช่น นักสื่อสารสังคมนะคะ แล้วก็คัดเลือกเป็นตำบลต้นแบบนะคะ ในเรื่องตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งในกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ก็จะบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายการพัฒนา หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ในตำบลที่เป็นเป้าหมาย สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลละอุ่นเหนือในปีนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวินัยนวลน้อยครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลละอุ่นเหนือ อบตละอุ่นเหนือนะครับ ปกครองทั้งหมด สาม ตำบลครับ สิบเอ็ด หมู่บ้าน ก็มีตำบลละอุ่นเหนือ ตำบลในวงเหนือ ตำบลในวงใต้ ผมจะเน้นหนักถึงตำบลละอุ่นเหนือนะครับจำนวนครัวเรือน สามร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน ประชากรทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับ แยกเป็นชาย สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แล้วก็หญิง สี่ร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ ละอุ่นมาจากชื่อนายอุ่นคนแรกที่เข้ามาอยู่ โดยอพยพมาจากภาคอีสาน ชาวบ้านเรียกกันว่า ตาลาวลาวอุ่นต่อมาเมื่อเป็นชุมชน ก็มีการเรียกชื่อชุมชนว่าลาวอุ่น ด้วยนิสัยของคนภาคใต้ใช้สรรพนามแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็จึงเกริ่นคำเหลือเพียงละอุ่น เมื่อมีการแยกตำบลเป็นสองตำบลจึงเรียกว่าตำบลละอุ่น ซึ่งอยู่ทางตอนล่างของแม่น้ำละอุ่นใต้ ส่วนตอนบนของแม่น้ำเรียกว่าละอุ่นเหนือ
ศูนย์สารสนเทศองค์การบริหารส่วนตำบลละอุ่นเหนือ มีที่ตั้งอยู่ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลละอุ่นเหนือนะคะ เพราะว่าสถานที่ มีความสะดวกแล้วก็มีระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ วัสดุอุปกรณ์พร้อมในการที่จะใช้งานนะคะ มีการบำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์ อย่างต่อเนื่องนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายอัศดาวุฒิจงเจริญ อาสาพัฒนารุ่นที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ สำหรับกระบวนการสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการที่หนึ่งในการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลละอุ่นเหนือนะครับ กระบวนการแรกก็คือทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดระนองนะครับ ได้ดำเนินการจัดอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคณะกรรมการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบตำบลละอุ่นเหนือนะครับ โดยการให้แนวทางข้อแนะนำการใช้งานโปรแกรม ซี ไอ เอ นะครับ
ในกระบวนการที่สองนะคะก็จะเป็นกระบวนการที่ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์นะคะของในการพัฒนาตำบลความต้องการของคนในตำบลนะคะก็จะมีทั้งหมดสองกิจกรรมด้วยกันนะคะกิจกรรมแรกเป็นการ ให้คณะทำงานเนี่ยร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์และก็ความต้องการของคนในตำบลนะคะเพื่อเป็นข้อมูลแนวทางในการจัดทำแผนแล้วก็โครงการพัฒนาตำบลหมู่บ้านต่อไปค่ะแล้วก็ในกิจกรรมที่สองนะคะเป็นการร่วมกันทำสารสนเทศภูมิศาสตร์นะคะ จี ไอ เอส หรือว่า Geographic Information System นะคะเป็นการปักหมุดสถานที่สำคัญนะคะอย่างเช่นกลุ่ม โอ ท็อป ครัวเรือนสัมมาชีพนะคะบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านผู้นำอชแล้วก็เครือข่ายคณะทำงานนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านตำบลนะคะ
การจัดทำข้อมูลสารสนเทศก็ได้ร่วมกันได้ร่วมกันประชุม คณะทำงานก็ได้รวบรวมข้อมูลตั้งแต่จปฐ กชช แผนชุมชน แล้วก็มาวิเคราะห์ข้อมูลของแต่ละหมู่บ้านทั้งทั้งห้าหมู่บ้านคือทั้งตำบลของเราด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ เพื่อเพื่อเพื่อรับทราบปัญหาทั้งห้าด้าน แล้วก็พอได้ปัญหามาแล้วก็จัดลำดับความสำคัญของปัญหาแล้วแล้วเลือกประเด็นปัญหาเร่งด่วนไปกำหนดเป็นกิจกรรมและโครงการขึ้นมา ตำบลละอุ่นเหนือผลการวิเคราะห์ จี ไอ เอ จัดลำดับได้ดังนี้คือหนึ่งอันดับหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาความยากจน
ในส่วนของตำบลละอุ่นเหนือกับผมในนามของตัวแทนของพี่น้อง ชาวตำบลละอุ่นเหนือก็ได้ทำงานร่วมกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็กำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ ส่วนราชการโดยมีแม่งานก็เป็น พัฒนาชุมชนอำเภอละอุ่นและก็ทางอำเภอละอุ่นและก็เกษตร กศน ของอำเภอละอุ่น เนี่ยทุกภาคส่วนในและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้ความร่วมมือการบูรณาการร่วมกันแต่ว่า มีโครงการต่างๆในพื้นที่ ก็ให้คำปรึกษากัน กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่คิดว่าเป็นแนวทางที่ว่าปฏิบัติและก็ช่วยเหลือ ทุกๆด้านหลายๆด้านในในพื้นที่ของตำบลละอุ่นเหนือครับผม
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือตำบลละอุ่นเหนือมีมติค่ะว่าจะ รวมกลุ่มการทำเพาะเห็ดนางฟ้านะคะ นอกจากการเพาะเห็ดนางฟ้าแล้วในการที่ขายดอกแล้วเราจะมีการแปรรูปค่ะเพื่อมา เพื่อเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ